ไปก่อนนะปี
แม็กแม็กเสร็จยังจ้าลูกเราต้องรีบกลับแล้วนะ
จ้าแม่
ให้เพื่อนใหม่เนี่ยแนะนำตัวเองกับพวกเราทุกคนนะคะอ่ะเชิญค่ะ นินนะคะเพื่อนหลักเพื่อนใหม่เราชื่อแม็กนะคะเดี๋ยวแม็กนั่งตรงนี้นะลูกนะ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ไปในห่วงนาทีนี้
แม็กแม็ก
เฮ้ย ออฟมีอะไรเปล่า
ไปกันได้ยัง
เออเออเออเดี๋ยวไป บีงั้นแม็กขอตัวก่อนนะ
อย่าพึ่งสิใจเย็นๆ
เร็วๆดิ
เบาๆหน่อยสิแม็ก
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยทำไมดีเขาจะผิดเราอ่ะ
บีบี ไปเปล่าขับอยู่ใกล้นี่เอง
ไปเถอะไปเถอะรีบๆหน่อย
ไปเถอะนะนะแกนะไปดี
แม่งเสียเวลาแล้ว
มามาไปสนุกกันที่
แม่ถึงแล้ว มาเราเข้าไปส่ง
ไม่ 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 ฉันไม่ได้ท้อง ฉันไม่ได้ท้อง ไม่เราไม่ไปดีกว่าเราต้องรีบกลับบ้านทำการบ้าน
โอ้ไม่ใจเลยอ่ะอะไรวะ
โอ๊ยไปไปเถอะไปพวกเรารีบไปเถอะ
ไหนก็ไปป่ะต้องอยู่พวกฉันเลย
เรื่องที่เธอเห็นวันนั้นอ่ะเธอเข้าใจผิด
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
ใช่ แม็กพูดถูก เราแค่ซ้อมละครกัน เราผู้ชายแท่งๆเรามีแฟนแล้ว ก้อยไง
เหงา ไม่ใช่เพลอ ที่ฉันนั้นรักเธออย่างง่ายได้ ไม่ใช่ฉัน แค่อ่อนไหว ไม่ใช่ฟ้ามาดลใจให้รักเธอ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝัน ที่ฉันนั้นทำไปก็รู้ตัว แปลกใช่ไหม